Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ต้าจะมาสอนเพื่อนๆทำกระเป๋าคล้องแขนสำหรับถักไหมพรมกันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้ต้าจะใช้เป็นผ้าคัตตอนทีซีนะคะ เข็มหมุด กรรไกร ปากกาแล้วก็ไม้บรรทัด ส่วน pattern ต้าจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลด pattern ออกมานะคะ ใน pattern นี้นะคะ จะมีขนาดผ้านะคะ ตามจุดต่างๆ มาเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ จะเป็นส่วนของกระเป๋าและก็กระเป๋าชิ้นด้านหน้าค่ะ สำหรับเอาไว้ใส่ของเล็กๆนะคะ ตัดออกมาทั้งหมดอย่างละสองชิ้นค่ะ พอได้ออกมาแบบนี้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะตัดเพิ่มเป็นผ้ากุ้นสำหรับเอาไว้กุ้นบริเวณขอบกระเป๋านะคะ ความหนาของผ้ากุ้นนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณสามเซนค่ะ ความยาวก็ให้เพื่อนๆเผื่อเอาไว้เยอะๆเลยนะคะ สำหรับทั้งหมดสี่จุดที่เราจะนำไปเย็บค่ะ ก็จะเป็นชิ้นด้านหน้าสองชิ้น แล้วก็ชิ้นด้านหลังสองชิ้นแบบนี้ค่ะ ตัดผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มขั้นตอนการเย็บกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะทำจากส่วนของกระเป๋าหน้ากันก่อนค่ะ ให้เพื่อนๆนำผ้าชิ้นเล็กที่ตัดออกมานะคะ มาประกบด้านถูกเข้าหากันแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนำไปเย็บให้ติดกันนะคะ โดยเว้นช่องกลับด้านผ้าเอาไว้ด้านล่าง ขนาดความกว้างประมาณ สามถึงห้า เซนตรงนี้ค่ะ เว้นเอาไว้นะคะ แล้วก็นำไปเย็บให้ติดกันค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของกระเป๋าให้เพื่อนๆใช้เป็นผ้ากุ้นนะคะ ในการกุ้นขอบของหูกระเป๋าทั้งสองด้านแบบนี้ค่ะ อันนี้ต้าวัดแล้วก็ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เราก็จะทำการติดผ้ากุ้นลงไปเลยนะคะ เราก็จะทำการกลัดเข็มหมุดนำเอาไว้แบบนี้นะคะ เราจะทำการกุ้นผ้าแบบนี้ทั้งสองด้าน ทั้งสองชิ้นเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พอเรากุ้นขอบกระเป๋าแล้วก็เย็บส่วนช่องด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ในส่วนของช่องด้านหน้าให้เราทำการกลับด้านผ้านะคะ แล้วก็เว้นช่องกลับด้านผ้าเอาไว้แบบนี้ยังไม่ต้องเย็บนะคะ จากนั้นให้เราเลือกชิ้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ เพื่อทำมาเป็นสำหรับช่องใส่กระเป๋านะคะ แล้วก็ติด ส่วนช่องนี้นะคะ ไปไว้ตรงกลางชิ้นงานแบบนี้เลยค่ะ วางให้กึ่งกลางชิ้นงานนะคะจากนั้นเราก็นำไปเย็บทับรอบนี้เลยค่ะ โดยเว้นส่วนด้านบนเอาไว้นะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ก็จะได้ช่องเอาไว้สำหรับใส่เข็มหรือว่าเป็นไม้กลัดชิ้นเล็กๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อมาเราก็นำอีกชิ้นหนึ่งที่เราเย็บเอาไว้แล้วนะคะ ประกบด้านถูกลงไปเลยค่ะ ใช้เป็นเข็มหมุดนะคะ ยึดชิ้นงานไว้ด้วยกันค่ะ กัดเข็มหมุดเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำส่วนของด้านบน ด้านข้างทั้งสองด้าน และส่วนของก้นกระเป๋านะคะนำมาเย็บให้ติดกันเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ ต่อมาเราจะมาทำส่วนของก้นกระเป๋ากันค่ะ ให้เพื่อนๆจับชิ้นงานแยกกันแบบนี้นะคะ แล้วก็คลี่ส่วนของตะเข็บ ออกแบบนี้ทั้งสองด้านเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการยึดด้วยเข็มหมุดค่ะ ก็นำไปเย็บให้ติดกันค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการกลับด้านผ้ากันเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ช่องด้านหน้านะคะ ก็จะเอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆสำหรับถักนะคะ จะได้ไม่หล่นหายค่ะ ก็สามารถเอาเก็บไว้ด้านในแบบนี้เลยค่ะ ด้านในนะคะเราก็จะเอาไว้ใส่ ไหมพรมแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่เข้าไปด้านในค่ะ แล้วก็จะปล่อยชายออกมาแบบนี้นะคะ เวลาใช้งานเราก็จะสอดมือเข้าไปด้านในแบบนี้ เพื่อให้ตัวกระเป๋านะคะ คล้องอยู่ที่แขนแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำปลายไหมขึ้นมาค่ะ แล้วก็เริ่มถักชิ้นงานค่ะ เป็นการเก็บไหมนะคะที่สะดวกด้วยค่ะ ไหมจะได้ไม่ต้องกิ้งไปไหนเวลาที่เราใช้งานแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการพักมือก็สามารถม้วนเก็บเข้าไปไว้แบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ออกมา แบบนี้ค่ะ ไหมก็จะอยู่ด้านใน ส่วนอุปกรณ์ก็จะอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าจัดเก็บอุปกรณ์และไหมพรมนะคะสำหรับนำไปถักนอกบ้านค่ะ ทำง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ลองไปทำตามกันดูค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ และตาจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ